ถ้าจะมีหนึ่งคอร์สที่ถ่ายทอดความหมายของโยคะที่โบและพี่โบ๊ทอยากที่จะถ่ายทอดให้กับเพื่อนๆ Winter Yoga Camp ค่ะเป็นคอร์สที่สมบูรณ์แบบที่สุด คอร์สนี้ไม่ใช่ retreat ค่ะ สถานที่ที่จัดค่ะแทบไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเลย ไฟฟ้าก็มีน้อยมากๆเพราะได้จากโซลาร์เซลล์ แต่ว่าสถานที่นี้อุดมสมบูรณ์รายล้อมไปด้วยต้นไม้ สวนผลไม้ ต้นน้ำ และชุมชนที่น่ารักค่ะ และที่สำคัญค่ะ มี vegan master chef ที่ดังไปไกลถึงญี่ปุ่น แต่ว่ามาสร้างวัด ปลีกวิเวก ปฏิบัติธรรมอยู่ในพื้นที่แม่แตงเชียงใหม่นี้ ที่ทุกคนรู้จักกันในนาม ป้าตาโอบะซัง พวกเรามีชิ้นส่วนมากมายเลยค่ะ ที่เป็นมากกว่าโยคะอาสนะหรือโยคะค่ะ ตอนพวกเราเรียนโยคะนะ เราเก็บเล็กผสมน้อย อาศัยการสังเกตมาจากครูแต่ละท่านที่พวกเราชื่นชม เราเห็นการกิน การอยู่ ความสัมพันธ์ ความดีงามต่างๆในชีวิตของแต่ละท่านที่แตกต่างกันไป และพวกเราพบว่าการที่จะถ่ายทอดให้กับเพื่อนๆได้ ให้เห็นมุมมองของโยคะแบบองค์รวมแบบนี้เนี่ย มันไม่ใช่แค่การพาทุกท่านไปรีทรีตนอกสถานที่ แต่เป็นการพาเพื่อนๆมากินด้วยกัน อยู่ด้วยกัน และใช้ชีวิตที่มีความดีงามด้วยกัน บางอย่างอาจจะไม่ได้มีความสุขสบายเหมือนอยู่ที่บ้านนะคะ แต่ขอรับรองค่ะว่าโบกับพี่โบ๊ทไม่ได้พาพี่ๆมาลำบากแน่นอนค่ะ โบกับพี่โบ๊ทฝากปากท้องของทุกท่านไว้กับคนที่เราไว้ใจที่สุดคือป้าตาโอบะซัง คนที่ไม่ชอบทานมังไม่ชอบทานผัก มาได้ชิมฝีมือป้าตาแล้วไม่มีใครอยากจะกลับบ้านสักคนหนึ่งเลยค่ะ เรื่องอาหารไม่ต้องกังวลใจเลยนะ ทุกท่านจะได้ทานอาหารที่ดี ปรุงมาจากจิตใจที่ดีงาม อาหารมาจากธรรมชาติ ออร์แกนิก ปลูกในสวนของป้าตาเองค่ะ ปรุงอย่างใส่ใจ ทุกๆเช้าตอนตี 5ป้าตาจะตื่นขึ้นมาทำอาหาร เพื่อนำอาหารนี้ไปถวายพระที่วัด3วัดในละแวกนั้น เมื่อเราร่วมกันทำทานเสร็จแล้ว เราก็จะรับประทานอาหารร่วมกัน ซึ่งเป็นอาหารที่ทำมาจากจิตใจที่ดีงามมากๆ ตลอดวันที่เราอยู่ด้วยกันค่ะ หากเพื่อนๆเคยไปปฏิบัติธรรม อาจจะมีความคล้ายคลึงแบบนั้น แต่ว่าจะสบายกว่า การกลับมาอยู่ในเส้นทางโยคะแท้ๆ ของธรรมะ ไม่ใช่การตามใจความอยากของตัวเองนะคะ แต่เป็นการขัดเกลาตัวเอง ตั้งแต่การตื่นเช้าตรู่
เจริญสติสมาธิกันนะคะ
การฝึกร่างกาย การเปิดรับตัวปราณเข้ามาหาเรา การอยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติที่สงบสบาย การเจริญสติสมาธิภาวนาจนกระทั่งถึงเวลานอน เพื่อนๆจะได้พบค่ะว่าวันแรกๆมีหลายอย่างช่างขัดใจเหลือเกิน แต่ทุกท่านพอได้อาศัยโยคะ ได้เห็นวิถีชีวิตชุมชน ได้อยู่ใกล้วัดใกล้ธรรมชาติ ได้ฝึกลมปราณและภาวนาร่วมกัน ผ่านไปถึงวันที่ 3 ค่ะ ที่ผ่านมาไม่มีใครอยากจะกลับบ้านสักคน คอร์สนี้ไม่ได้เลือกคน แต่ว่าคนจะต้องถามใจตัวเองค่ะว่า พร้อมหรือยัง ถ้าเสียงภายในของเพื่อนๆบอกอะไรบางอย่าง เขาอาจจะอยากกลับบ้าน กลับมาเจอดวงจิตเดิมแท้ อยากจะเจอความดีงาม อยากจะพบความสงบร่มเย็น ที่หาไม่ค่อยได้ในการงานและสังคมในโลกยุคปัจจุบัน ถ้าข้างในของเพื่อนๆ ส่งเสียงเรียกแบบนั้น โบอยากจะบอกว่ามาเถอะค่ะ โบกับพี่โบ๊ททำคอร์สนี้ออกมาไม่ได้ต้องการอะไรเลยค่ะ นอกจากการได้เปิดสิ่งที่พวกเราเคยได้รับมา เคยได้เห็น และทำให้ชีวิตของพวกเราเปลี่ยนไป จิตใจพัฒนาขึ้นสูงไป มาให้เพื่อนๆได้สัมผัสกัน คอร์สนี้ค่ะในปีแรกๆเราจัดกันแบบการกุศล แต่ว่าการจัดอะไรแบบนี้มันมีต้นทุนค่อนข้างมาก ทั้งวัตถุดิบอาหาร บุคคลที่ป้าตาต้องเรียกมาช่วย การดูแลสถานที่ต่างๆ พวกเราเลยอยากให้กิจกรรมแบบนี้อยู่ไปได้ในระยะยาว และสามารถดูแลตัวมันเองได้ ในปีนี้จึงขอเก็บค่าใช้จ่ายตามสมควรนะคะ รายได้หักต้นทุนส่วนมากจะถูกนำไปดูแลพระที่วัด และเอาไปสร้างอุโบสถต่อ ดังนั้นถ้าจะมีคอร์สหนึ่งที่เพื่อนๆที่กำลังตามพวกเราอยู่ จะได้เห็นทุกอย่างที่เราอยากมอบให้ โบคิดว่าถ้าโอกาสมีทุกอย่างพร้อมมาเถอะค่ะ โบอยากจะชวนให้ทุกคนได้มาสัมผัสกับสิ่งที่เกิดขึ้นในคอร์สนี้ พี่ๆเพื่อนๆสามารถอ่านรายละเอียดเพิ่มเติม ดูภาพคลิปวิดีโอรีวิว ภายใต้คลิปด้านล่างนี้เลยค่ะ แล้วเจอกันในคอร์สนะคะ สวัสดีค่ะ